เอา Caenis เนี่ย Caenis อีดอก พิษไม่ได้จ่ออยู่ที่ลำคอของเธอ แต่เป็น เอาประชาชนมาขู่ไอ้สัตว์เอ้ยฉันควรจะดีใจสินะ ดีใจที่ตัวเองเฝ้ารอจนถึงตอนนี้ เพื่อให้การจากไปของฉัน ปูทางให้กับผู้คนที่เหลือ ทอดสายตามองดูผืนดินที่เละเทะแห่งนี้ ทั้งหมดนี้เป็นความผิดบาปของคนนอกรีตที่ลบหลู่เทพเจ้าอย่างพวกคุณช่างมาจากที่ต่ำที่สูงจริงๆ สันดานหมาแก้แค้นให้ Aglaea กันเถอะพวกเรายังมีเรื่องที่สำคัญกว่าต้องทำนะ ไม่ควรเสียเวลาไปกับคนเสียสติที่น่าเวทนานี่หรอกต้านเหิงพูดถูก ฉันอยากจะปลิดชีวิตคุณในดาบเดียวก็จริง แต่กูฝากไว้ก่อนไอ้สัตว์ บทลงโทษที่ดีที่สุดคงจะเป็นการได้เห็นผู้สืบสายโลหิตทองทำภารกิจสำเร็จด้วยตาตัวเอง <laughs> ทำภารกิจให้สำเร็จอย่างนั้นเหรอเชื้อไฟของเคพาเล่หายไปอย่างไร้ร่องรอยแล้วเช่นนั้นแล้วพวกคุณจะทำตามคำพยากรณ์ศักดิ์สิทธิ์ยังไงล่ะหายไปอย่างไร้ร่องรอยอย่างนั้นเหรออีหานี่บ้าไปแล้วพูดจาเลอะเทอะไปหมดมีแค่สมาชิกหลักของสภาอาวุโสเท่านั้นที่รู้วิธีเปิดกล่องเชื้อไฟคงต้องบีบให้ Caenis ช่วยแล้วล่ะมั้งบีบบีบนี่กูคงจะใส่มันอย่างเดียวตอนนี้ไม่ต้องการให้ผู้หญิงคนนั้นช่วยหรอกสิ่งที่อาจารย์แนซาสอนฉันไม่ได้มีแค่ความรู้ในหนังสือเรียนหรอกนะ สำเร็จแล้วหยิบเชื้อไฟมาแล้วรีบลงเขากันเถอะ อ้าวถ้าเชื้อไฟยังถูกเก็บรักษาไว้ที่เดิมโดยไม่มีใครมาเล่นอะไรตุกติกด้วยคิดว่าฉันจะไม่มีปัญญาเอามันไปด้วยหรือไง เฮ้ยวายวายบังอาจอีสันดานหมาแต่เย็นก่อนเซเบอร์ มีแต่พวกโง่ ทำอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้นฉันจะไม่หลั่งน้ำตาให้เลยสักหยดอีสันดานหมามึงทำ Aglaea ตายมึงทำ Aglaea ตายไอ้สัตว์ผู้นำของผู้ชำระตกสู่การหลับไหลที่ไม่มีวันตื่นความตายของเธอเงียบสงบจนน่าโมโหบางทีที่ปลายทางของสายลมตะวันตกอาจมีกฎอันยุติธรรมที่สามารถลงทัณฑ์ดวงวิญญาณของผู้อาวุโสคนนี้ได้กฎกูนี่แหละอีสันดานหมา